ยามเบ็ดตอนเช้าครับ เมื่อคืนได้ไปสองตัว อีก 20 หลังเลยฮะ มาเมื่อวานค่ำโพด ไม่กล้าบุกป่ารก มาดูคันนี้ครับ โอ้ นี่สายไปข้างใน นี่นะครับ สีตึงๆ เมื่อกี้ครับ ดูตัวขนาดครับ ไส้สวยครับตัวนี้ เอ้ย หาย หาย ดูนะครับ ดูไส้นะครับ โอ้ เป็นไงครับผม นี่ ไส้ตามหาอีกแล้วครับ ไส้สวยครับตัวนี้ ดูอีกคันนี้ครับ คันนี้ก็ตึงครับ เฮ้ย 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 นี่ครับปลา ไม่ตายเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ตึงครับ ดูปลา ปลา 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 เห็นตัวแล้วนะครับ โอ้ย เอายากครับตัวนี้ นี่ ขึ้นมาแล้วครับ ตัวเมื่อกี้ โอ้ อะไรครับ กำลังกินครับ ไม่เล็กไม่น้อย ตึงอีกแล้วครับ คันนี้ครับ จมดิกเลยครับ สาย เกือบเจอตัวแล้วครับ ไม่เล็กไม่น้อยฮะ มันจะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ <coughs> เสียงเหมือนปลาช่อนตีอยู่ข้างหน้า นี่ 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 เฮ้ย สายตึงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เจ้า เหมือนได้ยินเสียงปลาช่อนนะเมื่อกี้ นี่ครับ สายตึงไปนู่นครับ เดี๋ยวดูกันแป๊บนึงนะครับ ไปหน่อยอีกแล้ว โอ้ย นึกว่าเสียงปลาช่อนเมื่อกี้ ตกใจเบิด <laughs> ดูครับ แหม มันจะรุ่น โอ้ ดูตัวนี้พี่น้อง เอา ครึ่งโลมีครับตัวนี้ โอ้โห ดู เป็นไงครับ โอ้โห ไซส์นี้ครับ ครึ่งโลมีแน่นอนครับ โอ้ ใหญ่จริงครับ โอ้ ตั้งแต่หามากันนี่เลยเว้ย นี่ดู แกดูอะ โอ้ โอ้ เกือบเท่าแขน ครึ่งแขน ครึ่งแขนครับ โอ้ ไป ครับ โอ้ หลังลอยครับปลาช่อน สวยๆ เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวดูกันสิ สวยไหม นี่สวยเลยครับวันนี้ เอ้ย เจ้า เนี่ย นี่ครับ สรุปผลงานครับเช้านี้ครับ โอ้โห 13 ตัวครับ โอ้โห ตามไซส์ครับผม นี่ครับ ปลาดุก ปลาช่อน สองหมายครับ โอ้ คักกับตัวนี้นะครับ ใหญ่ครับผม ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ โอ้ นี่นะครับ สูตรเด็ดเลยครับ โอ้ มาหามากันนี่แหละ ได้หลาย เปิดหมายใหม่ครับ ไม่ค่อยมีคนกวนครับ ถ้าไม่ค่อยมีคนกวนก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่ำนี้ครับ เดี๋ยวจะไปซ้ำอีกครับ ไม่รู้จะเหลือไหม หรือจะหมดแล้ว ฝากผลงานไว้เลยครับผม ตับไก่ ไข่ไก่ลูกนึงครับ แล้วก็นมข้นครับ ครึ่งหลอดครับ ลองดูนะครับนั่นนะ เผื่อจิหมานคือกัน